คำทำนายดวงชะตาวันที่ 26 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านสามารถเปลี่ยนความทะเยอทะยานให้กลายเป็นเกียรติยศที่จารึกไว้ได้อย่างแท้จริง พลังแห่งความเป็นผู้นำและความปรารถนาในเกียรติยศ ซึ่งเป็นธรรมชาติของดาวอาทิตย์ ดาวประจำวันเกิดของท่านได้พบกับผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของมหามงคลฤกษ์ ชัยชนะที่ได้รับในวันนี้ จะไม่ใช่เพียงคำชื่นชม แต่จะเป็นการยกระดับสถานะและอำนาจของท่านให้มั่นคงไปอีกยาวนาน โฟกัสของท่านในวันนี้คือการกระทำที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างตำนานให้ตนเอง ท่านจะรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย และเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพ สรุปคำทำนาย เป็นวันแห่งการขึ้นสู่จุดสูงสุด ผู้นำที่เตรียมพร้อมจะได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง จุดเด่น บารมี ความเป็นผู้นำ พลังในการโน้มน้าวใจ จุดด้อย อัตราสูง ความทะนงตน ไม่รับฟังผู้อื่น สิ่งที่ควรปรับปรุง เปลี่ยนความเชื่อมั่นในตนเองให้เป็นการเปิดใจรับฟังข้อมูลจากรอบข้าง เพื่อการตัดสินใจที่รอบคอบที่สุด สิ่งที่ควรทำ นำเสนอโครงการใหญ่ ตัดสินใจลงทุนระยะยาว แสดงภาวะผู้นำ ลงนามในสัญญาที่สำคัญ สิ่งที่ไม่ควรทำ ตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ มองข้ามรายละเอียด ปฏิเสธคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อโอ้อวด การงาน พลังงานของวันธงชัยและวันอาทิตย์ดีส่งเสริมบทบาทความเป็นผู้นำของท่านอย่างเต็มกำลัง เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเปิดตัวโครงการเรือธง Flagship Project การนำเสนอแผนงานต่อคณะผู้บริหารระดับสูง การลงนามในสัญญาที่จะส่งให้ท่านขึ้นสู่ตำแหน่งที่มีอำนาจ หรือการสอบแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งสำคัญ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของดาวเสาร์ย้ำเตือนว่า การนำเสนอที่ทรงพลังจะต้องได้รับการสนับสนุนจากข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างละเอียดถี่ถ้วน และกลยุทธ์ที่ไร้ช่องโหว่ ความสำเร็จจะมาจากความพร้อมมิใช่เพียงบารมี จงใช้ความสามารถในการมองภาพรวมของท่าน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงาน และผลักดันให้ทุกคนมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน การเงิน พรจากองค์พระแม่ลักษมี ประสานกับธรรมชาติของดาวอาทิตย์ที่ชื่นชอบความยิ่งใหญ่และสง่างาม วันนี้จึงเป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตัดสินใจลงทุนเชิงกลยุทธ์ ในสินทรัพย์ ที่สะท้อนถึงสถานะและให้ผลตอบแทนการเติบโตในระยะยาว เช่น อสังหาริมทรัพย์ งานศิลปะ หรือหุ้นในกลุ่มบริษัทชั้นนำ Blue Chip พลังงานของวันนี้ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้น แต่เหมาะกับการสร้างอาณาจักรทางการเงินที่มั่นคง การเจรจาต่อรองทางการเงินจะมีพลังและน้ำหนักเป็นพิเศษ ท่านอาจได้รับอนุมัติวงเงินสินเชื่อขนาดใหญ่ หรือปิดดีลทางธุรกิจที่สร้างผลกำไรมหาศาลได้สำเร็จ ความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับบุคคลที่มีสถานะทางสังคมสูง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง หรือมีบุคลิกของความเป็นผู้นำที่น่าเกรงขาม ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการทำงานหรือการเข้าร่วมงานสังคมที่สำคัญ สำหรับคนมีคู่ ควรใช้พลังงานในวันนี้สร้างรากฐานความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เช่น การตัดสินใจซื้อสินทรัพย์ขนาดใหญ่ร่วมกัน การจดทะเบียนสมรส หรือการร่วมการวางแผนธุรกิจครอบครัว เพื่อยกระดับความเป็นหุ้นส่วนชีวิตให้สูงขึ้นไปอีกขั้น การแสดงออกถึงความชื่นชมและให้เกียรติซึ่งกันและกันจะทำให้ความรักมั่นคงยิ่งขึ้น สุขภาพ พลังงานในร่างกายมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม แต่ก็มีความเสี่ยงจากการเหน็ดเหนื่อยที่เกิดจากการแบกรับความคาดหวังที่สูงเกินไป เบิร์นเอาท์ ความเครียดทางจิตใจอาจแสดงออกผ่านอาการปวดศีรษะหรือใจสั่น อิทธิพลของดาวอาทิตย์ชี้ให้ระวังระบบหัวใจและหลอดเลือดเป็นพิเศษ ควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อปรับสมดุลพลังงาน การออกกำลังกายเบาๆ และการทำสมาธิ จะช่วยลดความตึงเครียด และรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้เป็นอย่างดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดของท่านในวันนี้คือทิฏฐิและอัตตา ซึ่งเป็นด้านมืดของดาวอาทิตย์ การหลงเชื่อว่าความเป็นมงคลของวันจะบันดาลความสำเร็จให้โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม จะนำไปสู่ความผิดพลาดที่น่าเสียดาย ซึ่งบทเรียนนั้นจะมาจากดาวเสาร์โดยตรง การไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอาจทำให้ท่านพลาดข้อมูลสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะ การตัดสินใจที่เร็วเกินไปโดยขาดการไตร่ตรอง อาจสร้างความเสียหายได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ท่านต้องเปลี่ยนพลังแห่งความเป็นผู้นำที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ให้กลายเป็นความพิถีพิถันในการลงมือทำ อำนาจที่แท้จริงของท่านในวันนี้มาจากการเป็น ผู้ที่เตรียมตัวมาดีที่สุดในทุกสถานการณ์ ด้านการเงิน ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญ ด้านความรัก ควรแบ่งปันแสงสว่างและคำชื่นชมให้กับคู่ของท่าน การทำสมาธิระลึกถึงคุณลักษณะแห่งความเมตตาและความอุดมสมบูรณ์ของพระแม่ลักษมี จะช่วยลดทอนความทะนงตนของดาวอาทิตย์ และเปิดทางให้พรแห่งความมั่งคั่งไหลเข้ามาได้อย่างราบรื่น